ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประวัติแม่มดครับ และในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อ Beatrice Bunch แม่มดที่ชอบสร้างปัญหาและทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เบียทริสมีชื่อเล่นว่าบี เธอเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวมาแค่ในซีรีส์ทาง Netflix ในซีซั่นที่ สอง เธอมาเข้าเรียนที่แคคเกิลในฐานะเด็กปีหนึ่งพร้อมกับทักทายแคลิสด้วยความตื่นเต้น เบียทริสเป็นคนที่อยากเข้าเรียนที่แคคเกิลมาโดยตลอด ซึ่งตอนนี้มันก็ได้กลายเป็นจริงแล้ว และความฝันอีกหนึ่งอย่างของเธอก็คือการได้เป็นแม่ครัวเหมือนกับแม่ เนื่องจากแม่เสียไปตั้งแต่ที่เธอยังเป็นเด็ก เหลือเพียงแค่หนังสือกฎแม่มดเป็นของดูต่างหน้าที่แม่เคยซื้อเอาไว้ให้ก่อนตาย เบียทริสได้กลายเป็นเพื่อนสนิทของซีบิลและแคลิสตั้งแต่วันเปิดเทอม เพราะห้องนอนของเด็กปีหนึ่งบางส่วนถูกทำลายเนื่องจากอาคารถล่มอย่างกระทันหัน ทำให้พวกเธอทั้งสามคนจึงต้องอาศัยอยู่ร่วมห้องด้วยกันชั่วคราว ในปีแรกของเบียทริสที่แคคเกิล เธอบอกกับเพื่อนๆว่าตัวเองป่วยเป็นโรคหอบหืดชนิดหนึ่ง ที่เวลาจามออกมามันจะทำให้เธอหายตัวไปยังสถานที่ต่างๆแบบสุ่ม และถ้าหากเธอสัมผัสกับอะไร มันจะทำให้สิ่งสิ่งนั้นหายตามไปด้วย ซึ่งในตอนที่เบียทริสจามออกมาก็ได้สัมผัสกับตัวของซีบิลจนทำให้ซีบิลนั้นหายตัวไปพร้อมกัน แต่ความจริงก็ได้เปิดเผยออกมาว่าที่จริงแล้วเบียทริสไม่ได้เป็นหอบหืดแต่ว่าเธอแพ้แมว และที่ต้องปกปิดเอาไว้ก็เพราะว่ากลัวจะไม่ได้เข้าเรียนที่แคคเกิล เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้มีแมวเป็นสัตว์ประจำตัว ซึ่งอาการจามของเบียทริสมันก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ได้รับแมวมาเป็นของตัวเอง เธอหายตัวไปที่นั่นที่นี่จนสร้างความวุ่นวายไปหมด เบียทริสก็เลยพยายามจะหาทางรักษา โดยการใช้น้ำยาอันตรธานเพื่อจะทำให้โรคแพ้แมวของเธอหายไป แต่ว่ามันดันส่งผลตรงกันข้าม เพราะแทนที่จะทำให้โรคแพ้แมวหาย มันกลับทำให้แมวทุกตัวในโรงเรียนหายไปแทน และเรื่องราวมันก็วุ่นวายมากขึ้น เมื่อเธอคิดจะหาทางช่วยแมวพวกนั้นออกมา โดยการใช้กรรไกรลงอาคมเปิดประตูสู่ห้องอันตรธาน เพราะมันไม่เพียงแค่ทำให้แมวกลับออกมา แต่ว่ายังเอาของทุกอย่างในห้องนั้นออกมาด้วย ซึ่งเรื่องราวก็จบลงด้วยความช่วยเหลือของมิลเดดและหัวหน้าพ่อมด ที่ช่วยทำให้ข้าวของทุกอย่างกลับไปอยู่ที่เดิม แล้วทำการปิดประตูห้องอันตรธานให้ ส่วนเบียทริสก็ถูกครูแคคเกิลเรียกเข้าไปในห้อง แล้วใช้น้ำยาอันตรธานที่เหลืออยู่ช่วยทำให้โรคแพ้แมวของเธอหายไป จนเบียทริสสามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องกลัวว่าจะจามออกมาอีก ต่อมาในตอนที่แคลิสกับซีบิลเกิดการทะเลาะกันพอเถียงกันเรื่องของเอสเมรันดาเบียทริสก็เป็นคนที่พยายามจะทำให้ทั้งสองคนกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง โดยการวางแผนกับเอสเมรันดาให้ซีบิลกับแคลิสมาเจอกันตรงสนามหญ้า เพื่อให้ทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกันใหม่ ซึ่งเบียทริสก็แสดงให้เห็นว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีต่อทั้งสองคนมาก แม้ว่าบางครั้งเธอมักจะชอบสร้างปัญหาให้เพื่อนปวดหัวก็ตาม จากนั้นในตอนที่ เก้า ของซีซั่นสอง สภาเวทมนต์ได้ส่งผู้ตรวจการมาเพื่อประเมินโรงเรียนทำให้ครูฮาร์ดบูมจึงเกิดอาการตื่นตระหนกเพราะผู้ตรวจการที่กำลังจะเดินทางมามีชื่อว่าดูมสโตน ซึ่งเป็นผู้ตรวจการที่โหดเหี้ยมและสั่งยุบโรงเรียนมาหลายที่แล้ว ครูฮาร์ดบูมจึงต้องเข้มงวดกับนักเรียนเป็นพิเศษ เพราะกลัวว่าพวกนักเรียนจะทำให้เสียชื่อและถูกสั่งยุบโรงเรียนทิ้ง แต่พวกเด็กปีหนึ่งที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ก็เกิดความสงสัยว่าครูฮาร์ดบูมเป็นอะไรไป เบียทริสก็เลยชวนให้เพื่อนๆมาปรุงน้ำยาเปลี่ยนนิสัยเพื่อจะทำให้ครูฮัตบูมกลายเป็นคนอารมณ์ดีขึ้นมาและเมื่อครูฮัตบูมได้กินน้ำยาของเบียทริสเข้าไปนางจึงเปลี่ยนจากคนเข้มขรึมกลายเป็นคนร่าเริงสนุกสนานแล้วเที่ยวออกปั่นป่วนไปทั่วโรงเรียนพอหลังจากพวกเบียทริสได้รู้เรื่องทั้งหมดว่ากำลังจะมีผู้ตรวจการมาประเมินพวกเธอจึงร่วมมือกับครูดิวปรุงน้ำยาย้อนคาถาจนในที่สุดก็ทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ทันแถมผู้ตรวจการก็เผลอกินน้ำยาเปลี่ยนนิสัยจนกลายเป็นคนดีทำให้โรงเรียนจึงรอดพ้นจากการถูกสั่งยุบมาได้ต่อมาในตอนที่สามของซีซั่นสามเบียทริสได้ทำหนังสือกฎแม่มดที่เป็นของดูต่างหน้าแม่หายไปซึ่งเธอก็จำได้ว่าลืมมันไว้ตรงโต๊ะอาหารแต่ว่าพอกลับไปดูก็หามันไม่เจอสักทีจนกระทั่งเมื่อเธอได้เข้าไปฝึกงานในห้องครัวกับครูทาปิโอกาเบียทริสก็ได้เจอกับหนังสือสอนทำเค้กเวทมนต์ขั้นสูงเธอจึงเปิดดูวิธีทำคุกกี้เผยความจริงแล้วเอามันไปให้ทุกคนในโรงเรียนกินเพื่อจะตามหาว่าใครที่เป็นคนขโมยหนังสือกฎแม่มดของเธอไป และพอครูทาปิโอกาได้กินคุกกี้ของเบียทริสก็เผลอหลุดปากพูดออกมาว่าเป็นครูทาปิโอกาเองที่แอบขโมยหนังสือของเบียทริสไปซ่อนไว้เพราะอยากจะเอาไปให้เมเบลที่เป็นลูกสาวได้อ่านแถมยังได้ฟังเรื่องราวน่าเศร้าของครูทาปิโอกากับครอบครัว ว่าครูนั้นอยากจะอยู่กับลูกสาวมากแต่ว่าเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจทำให้ไม่กล้าชวนเมเบลมาอยู่ด้วยกันสุดท้ายเบียทริสก็เลยช่วยขอร้องครูแคคเกิลว่าให้พาตัวเมเบลมาเข้าเรียนที่นี่เพื่อจะได้ทำให้ครูทาปิโอกามีความสุขและได้อยู่กับลูกตามที่หวังเอาไว้ต่อมาในตอนที่ห้าของซีซั่นสามอีนิดได้ทำการเรียกนกฮูกเจ้าปัญญามาที่โรงเรียนเพื่อหวังจะใช้พลังของมันช่วยเหลือแมวของมอสซึ่งนกฮูกเจ้าปัญญามันก็ได้ทำขนร่วงเอาไว้หนึ่งเส้นแล้วเบียทริสก็เก็บมันมาพกไว้ติดตัว จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาเข้าห้องสอบของครูฮัตบูมจู่ๆคำตอบมันก็ผุดขึ้นมาในหัวเบียทริสจึงสามารถทำข้อสอบได้อย่างง่ายดายจนได้รับคะแนนเต็มซึ่งพอเบียทริสได้รู้ว่าขนนกฮูกที่เธอเก็บไว้มันคือขนวิเศษเธอก็ใช้มันแต่งบทท่องมนต์ที่สามารถเสกนกฮูกออกมาได้แล้วนำไปลงแข่งขันประกวดท่องมนต์ของครูแบทที่กำลังจะมีการจัดขึ้นในตอนเย็นแต่ว่าเวทมนต์ของขนนกในครั้งนี้มันกลับเกิดความผิดพลาดเพราะนกฮูกถูกเสกออกมาเรื่อยๆจนเต็มโรงเรียนไปหมดและเบียทริสก็ไม่รู้ว่าจะทำให้พวกมันหายไปได้ยังไงซึ่งเบียทริสก็มารู้ภายหลังว่าที่เวทมนต์เกิดความผิดพลาดก็เพราะว่าพลังของขนนกค่อยๆหายไปทีละนิดเนื่องจากเธอใช้พลังของมันมากเกินไปจากนั้นเบียทริสก็เลยต้องใช้ความสามารถของตัวเองแต่งบทท่องมนต์ขึ้นมาใหม่และเมื่อถึงเวลาเริ่มการแข่งขันประกวดท่องมนต์เบียทริสก็ออกไปแสดงด้วยบทท่องมนต์ที่เธอคิดขึ้นมาเองจนในที่สุดก็สามารถทำให้นกฮูกทุกตัวที่ถูกเสกออกมาหายไปจนหมดได้ ต่อมาในตอนที่สิบของซีซั่นสามเบียทริสเห็นว่าสองแม่ลูกทาปิโอก้ามัวแต่ปากแข็งทั้งที่ต่างฝ่ายต่างอยากแสดงความรักต่อกันแต่ว่าก็ไม่มีใครยอมพูดความในใจออกมาตรงๆสักที แถมยังชอบแกล้งกันไปมาจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีก เบียทริสที่ทนพฤติกรรมของทั้งสองคนไม่ไหว เธอจึงด่าสองแม่ลูกว่าเมื่อไหร่จะยอมรับความจริง เพราะตอนนี้ทั้งคู่กำลังทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปหมด ซึ่งสุดท้ายสองแม่ลูกทาปิโอก้าก็ยอมแสดงความรักต่อกัน หลังจากที่ปากแข็งใส่กันมานานเป็นปี ต่อมาในซีซั่นที่สี่ เบียทริส ซีบิล และแคลิสถูกฟิเนลล่าขับไล่ออกจากกลุ่ม พวกเธอก็เลยต้องเดินทางไปที่ทะเลสาบคริสตัลเพื่อจะขอพรให้ฟิเนลล่ารับกลับเข้ากลุ่มอีกครั้ง ซึ่งทั้งสามก็ได้พบกับมิลเดดระหว่างทางที่กำลังจะไปที่ทะเลสาบคริสตัลเหมือนกัน และในการเดินทางครั้งนี้พวกเธอก็เจอกับปัญหาต่างๆมากมาย แต่ว่าเบียทริสก็ได้แสดงฝีมือและทักษะของเธอจนสามารถฝ่าฟันปัญหาเหล่านั้นมาได้ จนกระทั่งพวกเธอพากันหลงทางอยู่กลางป่าไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนต่อ เบียทริสก็ได้นำเศษไม้มาทำเป็นไม้กวาดแล้วขี่บินขึ้นไปนำทางให้ จนพาทุกคนไปถึงยังทะเลสาบคริสตัลได้สำเร็จ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้เบียทริสจะเป็นคนที่ชอบสร้างปัญหาอยู่บ่อยๆ แต่เมื่อถึงเวลาคับขันเธอก็ทำตัวเป็นประโยชน์และเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆได้เหมือนกันและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Beatrice Bunch ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของใครอีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับ